สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของปันสุขผ้าไหมนะคะ ปันสุข Channel วันนี้มาแบบรอบพิเศษค่ะพี่ๆค่ะวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะคะว่าจะไม่ลงก็ลงสักหน่อยค่ะ วันนี้ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะเพิ่งตัดมาเลยคุณยายเอามาส่งให้ก็มีไหมที่มีงานปลายไม้ด้วย แล้วก็งานราชวัตรถูกๆเอ็มก็เลยอยากให้ดูเดี๋ยวให้ดูกันสัก 2-3 ผืนนะ เดี๋ยวให้ชมก่อนใครชอบงานราชวัตรเนี่ยน่าจับจองมากๆเลยเอ็มจะเปิดให้ในราคาเบาๆไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานสีตะกอนะคะพี่ๆขาไหมบ้านสีตะกอนะคะ ผืนแรกสีม่วงค่ะดอกเป็นสีเหลืองทองนะคะ งานสีตะกอนะคะ มีเจือยข้างหน้าค่ะ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรค่ะ ตัวนี้ขนาดเต็มนะคะ เอ็มเปิดให้เบาๆราคา 1,550 บาทรวมส่งค่ะพี่ๆค่ะท่านใดสนใจเบอร์เดิมค่ะ 0972892539สอบถามได้นะคะ มีอย่างละ1ผืนนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ชมก่อนเผื่อพี่ๆท่านใดอยากตัดผ้าถุงหรือว่าตัดเสื้อสวยมากๆ แล้วก็ราคาเบาค่ะ มาเบาเอ็มปล่อยเบาค่ะ แบ่งปันกันไปค่ะ ราคาเอ็มจับต้องได้ทุกผืนค่ะ งานไหมบ้านนะคะ ทอเสร็จใหม่ๆเพิ่งหิ้วมาให้เอ็มเลยอ้าวขายเลยทันทีค่ะพี่ๆค่ะสวยนะคะแบบนี้เลยสีแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยงามนะคะ ไหมบ้านทอมือสีตะกอเอ็มให้แค่ 1,550 บาทค่ะสำหรับสีม่วงนะคะ โทนสีม่วงค่ะ ผืนแรกผ่านไปค่ะ เรามาดูผืนที่2ค่ะ เป็นงานราชวัตรเหมือนกันสีตะกอเหมือนกันค่ะพี่ๆขางานสีดำยกด้วยดอกสีขาวนะคะ เหมาะสำหรับงานขาวดำค่ะ สวยมากแต่ผืนนี้จะกว้าง 1 เมตร แล้วก็ยาว1 เมตร 90 เซนติเมตรนะคะ ผืนนี้ให้ราคาเบาๆค่ะ1,400เจือยไม่มีนะคะ เจือยข้างหน้าไม่มี แต่งานมีน้ำหนักทุกผืนค่ะพี่ๆขาท่านใดสนใจสอบถามได้ค่ะ เบาๆไปเลยค่ะ มาเบาให้เบาค่ะพี่ๆ ผืนที่3นะคะ ผืนสุดท้ายเป็นงานปลายไม้ค่ะ กว้าง 1 เมตร ยาวเมตร 50 เซนติเมตรนะคะ มันแคบ เอ็มจะมาปล่อยให้ในราคาถูกๆ 900 บาทเท่านั้นค่ะ ไหมบ้านเนื้อดีนะคะพี่ๆค่ะไม่มีตำหนิเพียงแค่เป็นงานปลายไม้แล้วไม่ถึงขนาดมาตรฐาน เราก็เลยเอามาเทค่ะ 900 บาทรับได้คือรับค่ะพี่ๆค่ะ ตัดเสื้อได้นะคะ ผืนนี้หรือไม่ก็ไปตัดชุดแสกได้ สามารถตัดเป็นกางเกงก็ได้ค่ะ ผสมกับผ้าอื่นนิดนึงถ้าพี่ๆตัวใหญ่ แต่ถ้าตัวเล็กก็ตัดได้เลย ถ้าท่านใดสนใจสามารถเบอร์เดิมค่ะ 0972892539 สามารถสอบถามได้นะคะ มา 3 ผืนรอบพิเศษพรุ่งนี้มีนะคะพรุ่งนี้มีรอบ6 โมงเย็นเดี๋ยวเอ็มลงผ้าไหมสวยๆถูกๆให้ชมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เอาไปอาบน้ำยาอยู่ ชมงานออเดิร์ฟ3ผืนสวยๆ ใครชอบงานราคาเบามาค่ะ แบ่งปันกันใส่ค่ะพี่ๆค่ะไม่มากไม่มายแต่เอามาให้ชมเรื่อยๆขอบคุณค่ะ